อันนี้อาจารย์พูดตรงๆนะว่านิสัยเนี้ยให้เลิกทำมันทำให้เราอะค่ะเป็นคนที่ไม่มีสัจจะจะมีอยู่2หลักค่ะหลักแรกเลยคือไหว้กลางแจ้งเอาตั้งของไว้ที่กลางแจ้งเลยโต๊ะหมู่บูชาย่อๆดอกไม้ธูปเทียนก็ได้มีบุหรี่หมากพลูยาเส้นผลไม้สักนิดหน่อยพอเป็นพิธีแล้วก็จะมีสังฆทานผ้าไตรจีวร ตั้งแล้วหันหน้าออกหน้าบ้านถึงเทวดากลางหาวจุดธูป32ดอกนะคะสวดบทบูชาพระรัตนตรัยชุมนุมเทวดาอาจจะมีพระปริตสักหน่อยไหนๆเราเชิญเทวดามาแล้วก็ให้เขาฟังธรรมสักนิดหนึ่ง แล้วเราก็บอกไปเลยข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้อาจจะเคย ติดบนบานศาลกล่าวนะคะพูดตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี วันนี้ขอให้ทุกอย่างเป็นอันสิ้นสุดกับขอขมากรรมแล้วก็ให้รับนะคะสังฆทานผ้าไตรจีวรเนี่ยข้าพเจ้าจะเอาบุญเนี้ยเป็นตัวนำทางขอให้เลิกแล้วต่อกันแล้วก็กลับขอขมากันนะแบบนี้แล้วก็กรวดน้ำให้ท่านแล้วก็เอาสังฆทานและผ้าไตรจีวรเนี้ยค่ะไปถวายพระอุทิศแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีขอให้รับบุญกุศลนี้แล้วก็ขาดซึ่งสินบนกัน อีกแบบหนึ่งก็คือหน้าพระประธานเอาผ้าไตรจีวรกับสังฆทานเนี่ยไปที่วัดอธิษฐานแบบเดียวกันเลยให้เทวดาในโบสถ์ให้พระประธานในโบสถ์นะเป็นพยานในการที่เรามาขอขมาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขมากรรมกับเรานะคะอโหสิกรรมแล้วก็ยกถวายเนี่ยเป็นพุทธบูชาให้ใช้ในกรณีที่เราจำไม่ได้จริงๆแต่บางท่านเนี่ยเอาวิธีนี้ไปแอบลักไก่ไม่ได้นะเช่นรู้อยู่แล้วว่าขอจากที่ไหนแต่ว่าไม่อยากจะไปแก้บนตามจำนวนที่บอกหลอกเทวดาไม่มีความสัตย์เทวดาเขารู้นะคะอย่าหาทำ